สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Meeple Geek และบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เรามาในธีมของสิ่งแวดล้อมครับ นั่นก็คือเกมเกมนี้ครับผม ตึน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  CO2 Second Chance นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมถึงเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนเลยครับ ไปกันเลย ตัวของ CO2 Second Chance นะครับผมเป็นเวอร์ชัน2 ของเกม CO2 นี้นะครับผมซึ่งก็จะมีการปรับระบบเล็กน้อยนะครับให้เกมมัน smooth ขึ้นนะครับ จุดเด่นของเกมนี้นะครับผมเป็นเกมของนักออกแบบชื่อดังครับผมชื่อว่า Vital Lacerda ครับซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ออกแบบเกมได้ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อน แล้วก็ลึกพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครชอบเกมที่มีความซับซ้อนแต่เล่นง่ายนะนักออกแบบคนนี้คือตรงใจเลยนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมธีมเกมนี้ยังเป็นเกมที่มีเสน่ห์มากๆนะครับผม CO2 เนี่ยได้กล่าวถึงโลกในปัจจุบันครับที่เรามีการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมอุตสาหกรรมมากมายนะครับผมซึ่งปัจจุบันเราใช้พลังงานหลักๆ คือพลังงานจากถ่านหินใช่ไหมครับแต่พลังงานจากถ่านหินเนี่ยมาส่งผลให้เกิด CO2 emission หรือว่าการปลดปล่อย CO2 ในสู่บรรยากาศเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึงทำให้เกิด climate change นะครับดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือเราต้องร่วมมือกันครับ แม้จะเป็นเกมแข่งขันแต่ก็ร่วมมือกันด้วยนะครับกึ่ง semi co-op ก็คือเราต้องร่วมมือกันไม่ให้ตัวของปริมาณ CO2 emission นะครับผมมันมากเกินกว่าที่โลกจะรองรับได้นะครับผมถ้าเกินกว่าเราจะแพ้ด้วยกันทั้งหมด แต่ถ้าเรารอดไปได้เราจะดูว่าใครคะแนนมากกว่า นอกจากโหมดแข่งขันกันแล้ว ยังมีโหมดของร่วมมือกันด้วยนะครับโหมดร่วมมือกันก็สนุกอีกแบบนึงคือเราก็ต้องร่วมมือกันเต็มที่เลยครับ วางแผนคิดทำยังไงก็ตามให้เราสามารถเอาตัวรอดไปได้แล้วก็นะครับเผชิญกับการติดลบของคะแนนที่โหดร้ายทารุณมากนะครับผมถ้าไม่ร่วมมือกันให้ดีนี่คือโอกาสชนะต่ำมากนะครับผมและนี่ก็คือบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของ Meeple Geek ครับ เดือนหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับผมในบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนก็คอยติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปรักโลกผ่านบอร์ดเกม CO2 กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ